สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตหนึ่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตกิจกรรมเอาไททันหรือกิจกรรมได้ Titan Drillman สองจุดศูนย์ สีแดงแรงฤทธิ์นั้น จะได้ยังไงมีวิธีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ แล้วก็จะมาแจกโค้ดด้วยนะครับ มาวิธีแรก น้องจะต้องดวงดี <laughs> พร้อมกับเสียงหัวเราะ ง่ายมากครับ เพียงแค่เข้าไปเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับ เข้าไปต่อสู้เลย แล้วก็ทำแต้มให้ได้เยอะที่สุด ถ้าน้องเน้นความเร็ว ผมแนะนำให้ทำแต้ม แปดร้อย ล้าน damage นะครับ เมื่อทำครบ แปดร้อย ล้านแล้ว เราก็กดออกแล้วก็เล่นใหม่นะครับ ไม่ต้องอยู่จนจบนะ และที่สำคัญเราจะต้องลงกับผู้เล่นคนอื่น หรือคนเทพแบบผมก็ได้นะครับ ผมนี่กึ่งนะครับ <laughs> ไม่ถึงกับสุดมากนะครับ อันดับผมก็น่าจะประมาณ ห้าสิบ มั้ง ไม่ได้ดูค่าพลังของผมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราถึง แปดร้อย ล้าน damage แล้ว อันนี้คือ damage รวมนะครับ เมื่อถึง แปดร้อย ล้านแล้ว เราก็กดออกแล้วเข้าไปเล่นกิจกรรมใหม่แค่นั้นเองครับ เห็นไหม เห็นเขาออกไหม <laughs> แต่ถ้าเราอยากโชว์ความเป็นหนึ่งในใต้หล้า โดยการที่อยากติดอันดับ top สิบ ไม่ใช่ top สิบ ดิหนึ่งในร้อย น้องจะต้องเข้าห้องส่วนตัวและก็ไปทำ damage นะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นกับคนอื่น แล้วคนอื่นมี Titan Clockman ตัวนี้ ผมแนะนำนะครับ ให้ออกจากห้องนี้แล้วไปห้องส่วนตัวเลยนะครับ ไม่งั้นจะโดนตัดจังหวะได้นะ จากนั้นเมื่อเราทำแต้มครบแล้ว ในจำนวนไม่ใช่ในจำนวนแบบเต็ม หกพันสี่ร้อย แต้มต่อวันนะครับ ถ้าอยากสุ่มก็มาสุ่มได้นะครับ ถ้าคิดว่าตัวเอง วันนี้ผมดวงดี เอ้ย ดวงดีเห็นไหมล่ะ แสงออร่ามาแต่ปรากฏว่า <laughs> เปิดได้ไพ่อาวุธไม่ใช่ไพ่ดิ อันนี้เขาเรียกว่าการ์ดอาวุธนะครับ โอ้ย การ์ดแต้มอาวุธนี่แหละ เราก็มาสุ่มได้เลยนะครับนี่ก็กดสุ่มไปเลยครับ มันก็จะมีไพ่ออกมาสามด้านนะครับ กลางขวาซ้าย น้องก็เลือกเอานะครับว่าไอ้สามตัวนี้นี่ อันไหนมันจะให้ Titan Drillman ผม ก็เลือกอันนั้นนะครับ ผมแนะนำจากที่ลองมาสองวัน ตรงกลางไม่ work ผมว่าซ้ายกับขวาน่าจะ work สุดแล้วนะครับ มา มาดูกันว่าผมเล่นครบและของวันอาทิตย์นะ โดยใช้แต้ม หกพันสี่ร้อย ผมก็เปิดไม่ได้ครับ จากนั้นมันจะมีอีกวิธีหนึ่ง พลัง Robux ช่วยท่านได้ นี่เห็นกล่องนี่ไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสได้จิ๊กซอว์ Titan Drillman สองจุดศูนย์ ดูนะครับ ตอนเมื่อกี้ผมมี สาม อันใช่ไหมพอผมกดซื้อปุ๊บ ผมก็ได้อันอันที่สี่โอ้กำลังนึกชื่ออยู่ อ่ะมาต่อ จากนั้นผมก็กดต่อนะครับ อันนี้คือผมกดซื้อสาธิตให้ดูนะครับ เผื่อน้องอยากจะวัดใจ ดูซิว่าถ้าเราจะซื้อกล่องตัวนี้มีโอกาสที่จะได้ไหม มาดูต่อนะครับ ผมได้มาละห้าครั้งต่อไปสองเก้าเก้า Robux โอ้ย มีรอหันด้วย อ่ะ มาดูต่อ แล้วมันจะได้ไหมกว่าจะกดได้แต่ละทีนะครับ เหมือนเขาทำ delay นะ แล้วเราก็กด shop โอ้ยผมนี่หัวร้อนเลยครับ ไม่ได้โอ้ยเสียไปเลย สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux แต่เราก็จะได้แต้มมานะครับ แต้มเขาเรียกอะไร แต้มของกิจกรรมที่เป็นแกนพลังงาน ที่เป็นสีแดงของหน้าอก Titan Drillman ครับ เราก็จะสุ่มได้มาอยู่นะ มันก็จะสุ่ม หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน นะครับ อ่า ผมซื้อต่อผมก็ได้มาแล้ว หก อัน พอ จากนั้นผมก็จะไปสุ่มให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแต้มที่เราได้จากการที่เราซื้อกล่องมหาสนุก กล่องสีแดงแรงฤทธิ์จาก Titan Drillman นะครับ มูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ มา มาดูเลย ดูให้ดีนะครับว่า rate ออกยังไง ผมนี่เข็ดแล้วการเลือกตรงกลาง แต่ผมก็ยังลองเลือกอยู่ จากนั้นมันออกขวา ผมรู้แล้ว ลองขวามั่งดิ ไม่ได้ ผมก็จะทยอยสลับไปซ้ายนะครับ อันนี้ผมใช้เทคนิคตอนที่ผมเล่นกิจกรรม Titan Clockman ครับ มันก็ได้ผลอยู่นะครับ มา มากดซ้ายมาอู้ได้มาแล้ว มีจิ๊กซอว์เอ้ย จิ๊กซอว์ มีจิ๊กซอว์เจ็ดอันแล้วนะครับ โอ้อันนี้ อันนี้แบบสับขาหลอกมาก โอ้ยแบบพอแบบเอฟเฟกต์แบบมันจ้าใช่ไหมครับ ผมก็นึกว่าได้ครับ คือถ้าจ้าแบบนี้เห็นไหมจ้าแบบนี้คือมันจะได้อาวุธ เพชร เงิน และก็ Titan Drillman นะครับ เห็นไหม <laughs> นี่แหละ ดังนั้นอย่าเพิ่งดีใจเกินนะครับ ให้มันจ้าแล้วเห็นตัวก่อน เราค่อยดีใจนะครับ มา มาดูต่อครับ ผมก็สุ่มซ้ายตลอดนะครับ ซ้ายผ่านตลอด ผ่านตลอดคือมีสิทธิ์ลุ้นนะครับมา เนื่องจากว่ากิจกรรมครั้งที่แล้ว ผมก็กดซ้ายกับขวานะครับ สลับกลางนี่ผมแทบจะไม่กดเลยเกิบเอ้ยได้ไปแล้วในที่สุดก็ปลดล็อก Titan Drillman สองจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหม จ้าสับขารอเมื่อกี้เงินเต็ม max คือเงิน ห้าล้านนะครับ ส่วนเพชรก็จะจ้าแบบนี้เหมือนกันครับ เพชรนี่ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ถ้าเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เพชรก็คือ หนึ่งหมื่น เพชรนะครับ แล้วก็เงิน ห้าล้าน อาวุธเออเอาไม่ใช่ โอ้ยนึกว่าได้อีก แล้วก็การ์ดอาวุธนะครับ เต็ม max ก็จะ ห้าร้อย มันก็จะออกจ้าแบบนี้เหมือนกันนะครับ หมายถึงเอฟเฟกต์แสงนะ ดังนั้นให้เห็นซัดๆก่อนนะครับ อย่าเพิ่งดีใจ ไม่งั้นมันจะเหมือนผมได้นะ แบบโอ้โห ดีใจเกอร์ ไอเราก็นึกว่าได้มาหลายตัวแล้ว ปรากฏว่าเพิ่งได้แค่สองอืมยังดี ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่แหละครับคือวิธีหา Titan Drillman ฉบับใช้ Robux นะครับ อีกวิธีหนึ่งง่ายมากเลยครับ ขอเพียงแค่เรามีตัง Robux เยอะๆ เราก็สามารถไปซื้อตัวเป็นๆมาได้หนึ่งตัวเลยครับ ราคาขายก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ อ่ะ ต่อไปเมื่อผมเปิดได้ Titan Drillman สองจุดศูนย์ แล้ว ต่อไปผมก็จะไปแจกโค้ดนะครับ โอ้ยได้สักทีอุ้ยดีใจครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพามาเติมโค้ดนะครับ โค้ดก็จะมีทั้งหมด สาม โค้ดนะครับ คาดว่าน่าจะมี สาม โค้ดนะ วิธีเติมโค้ด กดที่ shop จากนั้นกดที่โค้ดต่อนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Titan Drillman สองจุดศูนย์ ครับ แค่นี้แหละ แล้วก็ สองจุดศูนย์ นะครับ ห้าพัน ชัวร์ปึ๊บ เดาผิด สามพัน เพชร โอ้ ครั้งนี้ทำไมให้น้อยจังเบย ต่อไปโค้ดตัวที่สองครับ ก็คือ Titan Drillman นะ ก็พิมพ์ว่าไท T I T A N นะครับ แล้วก็ D R I L L M A N นะครับ สามพัน เหรอ งั้นอันนี้ก็น่าจะ สามพัน สองพัน อู้ <laughs> ทำไมมันน้อยลงนะครับ แล้วโค้ดลับที่น้องมาพิมพ์บอกในคอมเมนต์นะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลย รับไม่รับและจะเติมได้ไหม มาดูกันนะครับ โค้ดก็มี ก็มีว่า ก็มี <laughs> ก็มีว่าคำว่านะครับ Drillman นั่นเองครับ D R I L L M A N นะครับ ดูซิได้อะไร สองพัน สองพัน เพชรจริงด้วย โอ้ย รอบนี้ให้น้อยลงแฮะ ทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่นะ เจ็ดพัน เพชรนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปวิธีหา Titan Drillman สีแดงแรงฤทธิ์ตัวนี้นะครับ ใครที่อยากได้ตัวนี้ผมแนะนำให้ไปเล่นกิจกรรม แล้วก็ลองทำแบบผมดู ก็มีสิทธิ์ได้แน่นอนครับ ได้ไม่ยากนะ ไม่น่าเกินสองอาทิตย์นะครับ ถ้าเล่นทุกวันยังไงก็ได้แน่นอนครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับเอาอยู่ไหนอ่ะเอออยู่นี่ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ